ชีวิตในตอนนี้ทำไมมันถึงว่างว่าง หลังจากเรียนจบทุกหลักสูตรได้มาทุกอย่างแล้ว ก็ไม่มีเรื่องใดๆให้เครียดเลย แถมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานอีกด้วย บอกตามตรงว่าชีวิตนี้ตอนนี้เป็นคุณนายค่ะค่ะเว้าง่ายๆเลยก็คือเป็นแม่บ้านแบบเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์จะตื่นมากี่โมงก็ได้ไม่มีใครมาคอยกดดัน หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จก็ทำงานบ้านบ้าง ออกไปซื้อกับข้าว ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านตามชีวิตแม่บ้านนั่นแหละค่ะ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นอนกลางวันทุกวันเป็นคนติดนอนกลางวันจ้ะ แล้วก็ถ้าพี่ทอมกลับมาจากทำงาน ก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินให้พี่ทอมค่ะทำไมไม่ออกไปทำงานล่ะจำคลิปที่อ้อมไปสมัครงานที่ร้านคาเฟ่ใกล้บ้านได้ไหมคะ ตอนนั้นน่ะอ้อมได้งานนะ แล้วก็ทำมาช่วงสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ขอเขาหยุดค่ะทำไมถึงต้องขอหยุดมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำไมไม่ไปทำงานพยาบาลเดี๋ยวจะบอกอีกที่ว่าเพราะอีหยังรอติดตามในคลิปต่อไปเด้อบ่ได้ขี้คร้านเด้
เดี๋ยว
แต่มันยังไม่ถึงเวลา ช่วงนี้กะขอพักผ่อนทำใจร่มๆไปก่อนไปทำแน่นอนค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านก็มีเรื่องคิดอยู่แค่สองเรื่องค่ะ คือเรื่องกินแล้วก็เรื่องปลูกผัก ความสุขของคนชอบปลูกอะเนาะ เพาะไว้ก่อนปลูกไว้ก่อน ได้กินผลผลิตหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คือระเบียงหลังบ้านนะคะ เอาผักมาปลูกจนไม่มีที่จะเดินแล้วค่ะ เอาไปวางไว้ข้างล่างไม่ได้ค่ะ ต้นมันยังอ่อนอยู่ แล้วก็ทากเยอะมันกินหมดละค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งเล่นหลังบ้านนะคะ มันก็ไม่มีพื้นที่ให้นั่งเล่นแล้วค่ะ มันเป็นของผักหมดแล้วจะรีบเคลียร์ออกเร็วๆนี่แหละค่ะ
เดี๋ยว
เพราะว่าหน้าร้อนแล้ว ยังไม่หมดนะคะ อันนี้คือโต๊ะกินข้าวในบ้านค่ะ ก็เอามาใช้ปลูกผักไปหมดเลย ดีนะที่พี่ทอมไม่บ่น